สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูสานิระสันนาหู วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาศาสนา และหน้าที่พลเมืองระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะแต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะเรามา คุณครูจะขอแนะนำกิจกรรมที่นักศึกษาจะต้องเรียนรู้โดยนักศึกษาจะต้องเรียนรู้จากคุณครูหลังจากนั้นนักศึกษาจะต้องทำแบบวัดความรู้นะคะเพื่อที่จะให้รู้ว่านักศึกษาแต่ละคน มีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะนักศึกษามีความเข้าใจแล้วนะคะถ้านักศึกษาเข้าใจแล้วเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีนะคะของไทยและก็ของเอเชีย วัฒนธรรมประเพณีในประเทศเอเชียเป็น ในประเทศไทยและประเทศเอเชียเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะคะสำหรับชาวไทยและประชาชนชาติอื่นนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษซึ่งส่งผลให้เอเชียเนี้ยมีเอกลักษณ์ของตนเองในปัจจุบันที่สังคมโลก สื่อสารและพรมแดนวัฒนธรรมและประเพณีของเอเชียนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าวัฒนธรรมและประเพณีมันมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ วัฒนธรรมก็คือเป็นสิ่งที่แสดงความเจริญงอกงามนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีศีลธรรมอันดีที่เราสืบปฏิบัติสืบต่อกันมานะคะโดยที่ว่าเรามีการปรับปรุงมีการพัฒนาและก็ให้สอดคล้องกับ และเหมาะสมกับยุคสมัยนะคะ ทีนี้คำว่าประเพณีก็คือหมายถึงสิ่งที่ดีงามที่ประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลานานนะคะจนเป็นที่ยอมรับและก็มีแบบแผนอันเดียวกันนะคะ ทีนี้ลักษณะของวัฒนธรรมไทย ซึ่งจะมีลักษณะเด่นๆอยู่ สี่ลักษณะนะคะ ลักษณะแรกก็คือการมีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ คนไทยจะมีวิถีที่เกี่ยวข้องกับ พุทธศาสนานะคะกิจกรรมต่างๆก็ล้วนนำศาสนามาเกี่ยวข้องนะคะจะเป็นวิธีคิด หรือการดำเนินชีวิตของคนไทยนะคะลักษณะที่สองการมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ การมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี้ยสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะจนถึงปัจจุบันเราจะเห็นว่าคนไทยทุกคนจะ จึงถวายความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะคะลักษณะที่3ก็คืออักษรไทยภาษาไทย สังคมไทยมีอักษรไทยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะแล้วก็ได้รับการพัฒนาอักษรไทยโดย พ่อขุนรามคำแหงนะคะ วัฒนธรรมที่แสดงออกถึงความเป็นไทยอย่างเช่นบ้านเรือนไทยจะมีเอกลักษณ์นะคะเหมาะสมกับสภาพของเมืองไทยนะคะ ทีนี้ประเพณีไทย ประเพณีไทยที่สืบทอดกันมาจะมีอยู่ เป็น2ประเภทนะคะ ประเภทที่1คือพระราชประเพณี นะคะประเภทที่2คือประเพณีในท้องถิ่นของไทยนะคะทีนี้เรามาดูว่า ประเพณีพระราช ประเพณีนั้นมันมีประเพณีอะไรบ้างนะคะ ประเพณีแรกก็คือพระราชพิธี ถือน้ำพิพัฒน์สัตยานะคะได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ในโอกาสที่ พระเจ้าแผ่นดินขึ้นครองราชสมบัตินะคะโดยเป็นการแสดงออกของจิตใจข้าราชการของชั้นผู้ใหญ่นะคะที่มีอำนาจอยู่ในแผ่นดินและจะมีความยินยอมพร้อมใจกันนะคะพระราชประเพณีที่2นะคะคือ พระราชพิธีทอดกฐินหลวงนะคะ การเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคขบวนพยุหยาตราแบบโบราณนะคะปัจจุบันนี้ทำในวาระสำคัญสำคัญนะคะซึ่งจะเป็นการอนุรักษ์โบราณประเพณีไว้โดยมีการซ้อมฝีพาย เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และเรืออนันตนาคราชนะคะ ต่อไปประเพณี ในท้องถิ่นของไทยนะคะก็มีประเพณีตรุษสงกรานต์นะคะซึ่งจะมีอยู่ทุก ท้องถิ่นนะคะซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยซึ่งจะตรงกับวันที่ 13 เมษายน ของทุกปีนะคะโดยจะมีประเพณีสรงน้ำพระประเพณีไหว้พระและก็ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะ ประเพณีลอยกระทง ประเพณีนี้เราจะทำในเดือน 12 นะคะซึ่งจะมีการตกแต่งกระทง ด้วยวัสดุดอกไม้การจุดธูปเทียนลอยกระทงลงแม่น้ำลำคลองและก็การไหว้พระพุทธเจ้าปางประทับอยู่ใต้เกษียรสมุทรนะคะ ประเพณีทำบุญวันสำคัญทางศาสนาอย่างเช่นวันมาฆบูชาแห่เทียนวันเข้าพรรษานะคะวันออกพรรษาทีนี้วัฒนธรรมประเพณีของประเทศในทวีปเอเชีย ทวีปเอเชียจะมีประชากรที่อยู่อาศัยอยู่ หลายเผ่าพันธุ์นะคะอย่างเช่น ออสตาลอย จะอยู่ในหมู่เกาะนะคะ นิโกลอยจะเป็นพวก ผิวดำจมูกใหญ่ริมฝีปากหนานะคะนี่จะอาศัยอยู่ในรัฐเปรักกาลันตันประเทศมาเลเซียนะคะต่อไปเมลานีซอยจะเป็น ประกอบด้วย ของอัตตาลอยและก็ นิโกลอยนะคะ จะอาศัยอยู่มหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ เมลานีซอย จะเป็นคนผิวดำนะคะ มองโกลอยและก็คอเคซอยค่ะ ทีนี้สิ่งที่มีอิทธิพลสำคัญต่อวัฒนธรรมของเอเชียนะคะ ก็มีอยู่2ประการนะคะก็คือวัฒนธรรมที่มาจากทางภาษานะคะลักษณะสำคัญทางภาษามีประชากรหลายเชื้อชาติมีหลายวัฒนธรรมทำให้ภาษาพูดและภาษาเขียนนี้จะมีความแตกต่างกันนะคะอย่างเช่นภาษามาลาโย หรือว่าภาษามาลายูนะคะ ภาษาออตโต ภาษา ทิเบโท แล้วก็ภาษาอื่นๆนะคะ อันที่สองก็คืออิทธิพลของอารยธรรมภายนอกนะคะอย่างเช่นด้านศาสนาจะมีศาสนา ประเทศอินเดียจะนำศาสนาพราหมณ์เข้ามาเผยแพร่นะคะ ด้านการปกครอง ด้านอักษรศาสตร์จะมีพวกวรรณคดีนะคะ ด้านศิลปกรรมนะคะ ทีนี้วัฒนธรรมของประเทศอินเดียนะคะ ประเทศอินเดียจะนำวัฒนธรรมเข้ามาเผยแพร่นะคะ โดยวัฒนธรรมของอินเดียก็จะมีวัฒนธรรมเกี่ยวกับการไร่รำ เกี่ยวกับอาหารนะคะ ส่วนประเพณีก็มีประเพณีสงกรานต์และก็ประเพณี แต่งงานนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในเอเชียนี้จะมี ประเพณีของประเทศอะไรบ้างนะคะ ก็มีประเพณีของจีนนะคะจีน ลักษณะวัฒนธรรมของประเพณีก็มีอยู่3ประการนะคะ ประการแรกก็คือในด้านของความเชื่อคนจีนนะจะ นิยมมีลูกชายมากกว่าลูกหญิง เพราะว่า ลูกชายจะเป็นผู้สืบสกุลก็คือแซ่นะคะโดยอันที่สองก็คือ อาหารนี้จะเป็นวัฒนธรรมที่เข้มแข็งแล้วก็เผยแพร่ไปทั่วโลกนะคะ และก็ยอมรับว่าอาหารจีนจะมีรสชาติอร่อยนะคะ สุดท้ายก็คือประเพณีการแต่งงาน ซึ่งประเพณีการแต่งงานของชาวจีนก็คือสีแดง แล้วก็ ในการแต่งงานนี้ พ่อแม่จะเป็นผู้จัดหาเจ้าสาวมาให้กับบุตรของตนนะคะ แล้วก็จะปฏิบัติไปตามลำดับขั้นตอนนะคะประเพณี ก็คือประเพณีชาวอาหรับ ศาสนาอิสลาม จะมีคนนับถือ มากที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีวัฒนธรรม2ประการก็คือวัฒนธรรมการแต่งกายนะคะ เราจะเห็นว่าผู้หญิงมุสลิมส่วนใหญ่แล้วจะแต่งกายแบบมิดชิดนะคะ มีผ้า คลุมร่างกาย แล้วก็แต่ละชาติก็มีความแตกต่างกันนะคะ ประการที่2ก็คือการถือศีลอด ชาวมุสลิมเนี่ยจะถือศีลอดในช่วงของเดือนรอมฎอนนะคะ แล้วก็ร่วมกันปฏิบัติศาสนา กิจ แล้วก็เฉลิมฉลองวาระสิ้นสุดการถือศีลอดนะคะ วัฒนธรรมตะวันตกกับประเทศในทวีปเอเชียนะคะ วัฒนธรรมตะวันตกจะเข้ามาเผยแพร่ในทวีปเอเชียนะคะทางด้านการศึกษา ศาสนานะคะ แล้วก็วัฒนธรรมที่เราจะเห็นนะคะ ในทวีปเอเชียก็คือ การแต่งกาย อันนี้จะเป็นแบบสากลนิยมนะคะ ทุกประเทศในทวีปเอเชียนะคะ อันที่สองก็คือการศึกษา วัฒนธรรมตะวันตกจะเห็นความสำคัญของการศึกษาทุกแขนงเลยนะคะ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้านะคะ ประการที่3ก็คืออาหารของวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยจะแพร่หลายไปทั่วโลกนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญของอาหารนี้ ในด้านอาหารที่มีคุณค่านะคะสุดท้ายก็คือวัฒนธรรมประเพณี ซึ่งได้รับอิทธิพลจาก ศาสนาคริสต์อย่างเช่นวันคริสต์มาสและก็พิธีแต่งงานนะคะเป็นไงกันบ้างคะนักศึกษาเราก็ได้เรียนรู้ ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีนะคะทั้งในของประเทศไทยและก็ทวีปเอเชียนะคะ ถ้านักศึกษาต้องการที่จะ เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะก็ให้นักศึกษาไปทบทวนจากบทเรียนที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะแล้วก็ ให้นักศึกษาเนี่ยไปทำ แบบวัดความรู้ใบงานนะคะที่ครูได้เตรียมไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ